รู้ไหมว่าร่างกายเราเผาผลาญไขมันได้ดีที่สุดช่วงไหน ก็ตอนที่เราหยุดกินไง แต่เอาเข้าจริงร่างกายเรามี 3 ช่วงเวลาที่เผาผลาญไขมันได้ดีที่สุดอยู่นะ 1. เช้าหลังตื่นนอน หลังจากที่เรากินข้าวมื้อสุดท้ายมาแล้ว 8-12 ชั่วโมง ตอนเนี้ยระดับอินซูลินต่ำ ร่างกายจะดึงไขมันออกมาใช้ ถ้าเดินเร็วหรือออกกำลังกายเบาๆประมาณ 20-30 นาที การเผาผลาญพุ่งเลย แต่ห้ามกินอาหารก่อนออกกำลังกายนะครับ 2. หลังออกกำลังกายหนักๆแบบเวทเทรนนิ่ง ร่างกายเราจะเผาผลาญไขมันต่อไปอีก 24 ชั่วโมงเลยนะครับ นี่แหละที่เรียกว่า afterburn effect และ 3. ตอนหลับลึกช่วงที่โกรทฮอร์โมนหลั่ง นี่คือเวลาที่ร่างกายซ่อมแซมตัวเอง และเผาผลาญไขมันได้ดี ดังนั้นนอนให้ครบ 7-9 ชั่วโมงต่อวันสำคัญสุดๆ และรู้ไหม การเดินหลังทานอาหารไม่ได้ช่วยเผาผลาญไขมันเยอะ แต่ช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ ถ้าอยากให้ไขมันของเราถูกเผาได้ดี ปรับเวลากิน ออกกำลังกาย และนอนให้พอ กดติดตามกันไว้ เดี๋ยวต้อมมาเล่าให้ฟังต่อ เรื่องลดไขมันยังไงให้ได้ผลจากประสบการณ์จริง